สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม แฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับ ผมจะมาสอนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีการเล่น แล้วก็ไม่ใช่สายเติมนะครับ เริ่มเกมมานะเราก็จะมีเงินอยู่ทั้งหมดเป็นเหรียญทองนะครับ 30,000 กับ30,000 กับ 200 เพชรอีก 400 นะครับ ทุกคนจะได้เพชร 400 ก่อนอื่นเข้ามาในเกมปุ๊บให้เราไปที่มันก็จะมีขั้นตอนแรกที่การเล่นพื้นฐานนะครับ ให้เราดูหมูของเราก่อน นี่เรามีหมูทั้งหมด 5 ตัวนะฟาร์มเลเวล 1 จะใส่หมูได้ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เราซื้อหมูมาเพิ่มก่อน วิธีการซื้อหมูครับ เข้าไปที่ร้านค้านะครับ เข้าไปที่ร้านค้า โอเค เข้าไปร้านค้าแล้วกดไปที่หมูครับแนะนำว่าให้ซื้อหมูตัวผู้นะครับ หมูตัวผู้จะขายได้ราคาดีกว่า โอเค ซื้อหมูตัวผู้เรียบร้อยเรากลับไปครับเราตอนนี้เราจะมีหมูทั้งหมด6 ตัวแล้วมาดูวิธีการเล่นเลยครับสำหรับมือใหม่ สายฟรีนะครับ เริ่มต้นเรามาดูในกระเป๋าสำหรับใครที่เข้ามาวันนี้นะครับ เซิร์ฟเขาอะไรนะ มันมีปัญหาเขาก็เลยให้ไอเทมมานะครับ เดี๋ยวเรามาเอาทำหมูตัวนี้หมูโจรสลัดของเราให้เป็นตัวโตก่อนครับ เดี๋ยวหาย ใช้น้ำยาเร่งโตขั้นสูงครับ โอเคเรามาเริ่มเลย ตอนนี้ใช้แค่น้ำยาเร่งโตขั้นสูงก็หมูน้องหมูเราก็ขึ้นไปเวล 3แล้วนะครับ เวล 3แล้ว โอเคนะครับ ต่อไปให้เราเข้าไปที่ร้านค้าครับเข้าไปที่ร้านค้านะครับ ให้ใช้เพชรนะครับ ใช้เพชรทั้งหมดเลย ซื้อไปที่ไอเทมนะครับ ไปที่อาหารนะครับ อาหารเสริมหมูแดง อาหารเสริมหมูแดงตัวนี้นะครับ กดไปครับ แล้วก็กดไปเลยครับ 400 ก็ อันนี้สำคัญที่สุดครับ อันอื่นช่างมัน 400 เราซื้อได้ 80 อันก็น่าจะถึงเวล 15 นะครับ เลี้ยงหมูได้ 12 ตัวนะครับ น่าจะเวล 15 แล้วก็น่าจะเกือบถึงเวล 20 ด้วยนะครับ ซื้อมาทั้งหมดเลย โอเคนะ ซื้อทั้งหมดปุ๊บกลับครับ เราก็มาเริ่มเลยนะครับ ขั้นแรกครับ ให้อาหารหมูรัวๆครับ ให้ไปเลยครับ มันจะขึ้นนะครับ มันจะขึ้นเลเวลจะขึ้นเร็วมากนะครับ แล้วก็ให้ไปครับ ให้ไปจนกว่าจะเวล 15 ครับ เนี่ยนะฮะ ให้ไปครับ ให้ไปอีกครับ ให้ไปครับ อาจจะนั่นหน่อยไปเรื่อยๆเลยครับ นี่เป็นวิธีการอัพเวลเพื่อให้หมูได้เยอะๆนะครับ อัพไปครับ มือใหม่นะครับทำไปงี้ทำไปครับทำจนกว่าเวล15ครับ ถ้าหมูขึ้นเป็นรูปหยดน้ำก็ให้น้ำก่อนครับ ให้ครับ น้ำครับ น้ำเสร็จแล้วก็ อาหารครับ ตอนนี้เวล9แล้วครับ อัพเวลรัวๆครับ ยังไม่ต้องสนใจหมูอันอื่นนะครับ อัพรัวๆครับ อัพรัวๆครับ กดที่รางอาหารนะครับ กดที่รางอาหารแล้วก็กดไปที่อาหารที่เราซื้อมา กดที่รางอาหารครับ กดอีกครับ กดที่รางอาหาร เราจะอัพจนถึงเลเวล15พอนะครับ เราจะอัพถึงเลเวล15แล้วเราค่อย ไป อัพคอกนะครับ ตอนนี้เพื่อจะให้มีหมู12ตัว นี่สำหรับ สายฟรีนะครับ สายฟรี เราไม่ต้องเอาเพชรไปทำอย่างอื่นครับ เพชรที่เขาให้มา เอามาอัพเวลครับ หมูเดี๋ยวเราไปหาใหม่ครับ ไปขโมยเพื่อนเอา ว่าไปนั่น เดี๋ยวเพื่อนก็เคือง อัพไปครับ ตอนนี้เวล12แล้วนะครับ เห็นไหม เวล13เรียบร้อย อัพไปอีก อย่าไปเสียดายเพชรครับ อัพไปครับ จิ้มที่อ่างครับ ให้อาหารไปครับปึ๊บ จิ้มไปครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องกลัว อย่าเพิ่งไปแอดเพื่อน อย่าเพิ่งไปอะไรนะครับ เพื่อนน่ะรีบมีไปเดี๋ยวเขาก็มาขโมยหมูเราเพราะฉะนั้นเราค่อยแอดเพื่อนทีหลังครับ อัพไปครับ รัวๆครับ รัวๆ เวล14แล้วครับเป็นไงครับ ใช้เพชรให้คุ้มค่าครับอัพเวลอย่างเดียวครับ นี่คืออัพเวลก่อน หมูก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตอนนี้ อัพไป มันจะขึ้นครั้งละ6กิโลนะครับหมูเราจะน้ำหนักขึ้นครั้งละ6กิโล อัพไปครับ อัพรัวๆครับ ตอนนี้เวล15เรียบร้อย เราก็หยุดให้อาหารนะครับหยุดให้อาหาร เรามาอัพคอกครับอัพคอกครับ กดที่คอกครับ เราจะอัพเป็นคอกระดับ10ระดับ2นะครับจะใช้หมูได้12ตัวแล้วก็อัพคอกครับ ไม่เสถียรอีก เดี๋ยวนะครับแป๊บ เดี๋ยวเรามาอัพคอกกันนะครับเดี๋ยวเรามาอัพคอกกันกดไปที่คอกครับ แล้วก็อัปเกรดครับ มันจะใช้เวลาประมาณสัก30นาทีนะครับ ถ้าเราอยากเร่งเลยเราก็ต้องเสียเพชรแต่ตอนนี้เพชรหมดแล้วครับผมเพชรเหลือ0ดูนะครับผมกดให้ดู ตอนนี้ถ้าจะอัพให้เสร็จทันทีต้องมีเพชร6เม็ดแต่ไม่เป็นไรมันใช้เวลาแค่30นาที เดี๋ยวผม ขอ เร่งเวลาเลยนะครับเดี๋ยวนะพอมันอัพเสร็จแล้วเดี๋ยวผมกลับมาสอนใหม่ ขณะนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับขอถอดก่อน ขณะนี้หมูของคอกหมูของเรานะครับก็อัพเป็น เลเวล2แล้วนะครับดูนะครับ อัพเป็นเลเวล2แล้วสามารถใส่หมูได้นะครับสามารถใส่หมูได้12ตัวแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อหมู12ตัวนะครับขั้นตอนต่อไปเมื่ออัพคอกเสร็จปุ๊บให้เราไปซื้อหมูมาอีก6ตัว แล้วหมูที่เราจะซื้อ โทษแล้วหมูที่เราจะซื้อได้นะครับเดี๋ยวเลื่อนก่อน มันจะเพิ่มราคาหมูมาด้วยครับ ดูนะครับ ปึ๊บนี่จะมีหมูพวกนี้แล้วครับ มีหมู ดูเอานะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ซื้อหมู 3,000 ไปก่อนผู้ชายตัวผู้นะครับที่มีสัญลักษณ์สีฟ้าอันไหนก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอซื้อหมูน้ำตาลแจ่มใส5ตัว โอเคยืนยันนะครับ เพชรที่เราใช้หมดไปผมลืมบอกเมื่อกี้ผมไปศึกษามาเมื่อเราอัพเลเวลหรือซื้อหมูนะครับใช้น้ำยาเร่งโตหรืออะไรเนี่ย มันจะมีภารกิจนะครับมันจะมีภารกิจสำหรับผู้เล่นเดี๋ยวนะครับขอให้อาหารหมูอุดๆก่อน เดี๋ยวขอให้อาหารหมูอุดๆผมก่อนเมื่ออัพคอกเสร็จ เราก็จะมาทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวนะครับ เวลจะขึ้นนะครับทำเหมือนเดิมครับ อัพจนถึงเลเวล20นะครับเราจะทีนี้เราจะมาอัพนี่ อาคารแปรนะครับอัพเกรดเนี่ยอัปเกรดโรงงานแปรรูปครับเดี๋ยวเราขออัพนะครับอัพไปครับ นี่เวล17แล้วเราจะอัพจนถึง20แล้วเราค่อยเล่นปกตินะครับ อัพไปครับอัพไป อัพไปครับ เวล20นะครับอัพไป ตอนนี้อุ๊ยหมูทำไมหมูเรามี11ตัว ต้องซื้อให้เต็มคอก ไม่งั้นถ้าเราใช้ไอเทมแล้วมันจะขาดทุนครับขออีกตัวหนึ่งนะ ขอเป็นหมูเล่นขี้แล้วกัน หมูขี้เล่นครับหมูขี้เล่น เอา5โอเคครบ12แล้วเมื่อกี้ไม่ครบ เราต้องซื้อให้เต็มเนื่องจากน้ำยาเนี่ยจะเพิ่มให้หมูทุกตัวตัวละฟังนะครับ ตัวละ6กิโลเพราะฉะนั้นถ้าเรามี12 12 12คูณ6ก็72กิโลเลยนะครับ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ อัพไปครับอัพไปอัพไปจนกว่าจะ20กดไปครับ ใช้ไปให้หมดครับเพชร เดี๋ยวผมจะบอกว่าแล้วเราจะได้เพชรวันนี้เราก็จะได้เพชรอีกนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าได้ยังไง นี่คือสำหรับผู้เล่นหลังจากวันที่1นะครับจะไม่ได้หมู เนี่ยหมูโจรสลัดอะไรผมแบบผมนะเพราะว่าวันนี้เขา เรียกอะไร ระบบ ผิดพลาดนะครับเขาก็เลยให้ อะไรตอบแทนมา ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเขาเรียกอะไรเดี๋ยว ก็จะมีถ้าผู้เริ่มเล่นใหม่เขาก็จะสอนนะลูก <laughs> นะลูกผมผิดสอนนะครับ ว่าให้เราเล่นยังไงซื้อยังไงแต่ เมื่อเขาสอนเสร็จแล้วให้เราทำแบบที่ผมสอนเราจะอัพมาถึงเวล15แต่เผอิญว่าผู้เล่นในวันที่30กับ31เอ้ย30กับวันที่1เนี่ย เป็นวันเปิดเซิร์ฟแล้วมันก็มีประเด็นมีปัญหาว่า หมูหายมีประเด็นอะไรเนี่ยเขาก็เลย ทดแทนโดยการ เพิ่มเพชรให้จาก200เป็น400นะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่วันอื่นนี่จะได้แค่200แต่200ก็สามารถอัพถึงเวล15ได้นะครับอัพถึงเวล15ได้ให้ทำแบบนี้ นะครับ ทำแบบนี้นะครับตอนนี้ผมจะให้อาหารหมูจนถึงเวล20นะครับ เพราะผมพอเวล20แล้วเราจะสามารถอัปเกรดนี่ไงฮะ โรงงานแปรรูป ก่อนจะอัปเกรดเป็นโรงงานแปรรูปให้เรามากดตรงภารกิจครับอันล่างขวามือนะครับกดภารกิจครับนี่มันจะมีภารกิจที่ขึ้นสีเหลืองนะครับเราสามารถกดรับได้ครับจะมีภารกิจพื้นฐานนี่ครับ เรากดปุ๊บมันก็จะมีได้รับอะไรมั่งเดี๋ยวเขาก็จะบอกเดี๋ยวนี่ได้รับอัปเกรดคอกเลเวล2เขาก็จะให้30เพราะฉะนั้น ให้นะครับให้ทุกคนอัปเกรดคอกนะครับเราก็จะได้แล้วครับนี่30เห็นไหมครับเพชรขึ้นแล้วนะ30เราก็จะได้เพชรมาเพื่อไปซื้อน้ำยาอีกรอบ เราจะไม่ซื้ออย่างอื่นครับซื้อน้ำยาเสร็จแล้วเราจะมาอัพคอกอัพโรงงานนี่ครับ โรงงานใช้ 14,000 เราอัพไปเลยครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรารออีกนะครับ รออีก หลังจากนี้ก็เล่นปกติแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมขอสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาแค่จบตรงนี้นะครับแล้วก็ทำเหมือนปกติก็คือพออัพเสร็จปุ๊บเรา เดี๋ยวผมต้องมาแปรรูปให้ดู เดี๋ยวเรามาดูพอเสร็จปุ๊บเราโรงงานแปรรูปเราจะแปรรูปหมูได้2ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูร้านค้าเราก็จะไปซื้ออาหารแปรรูปซึ่ง แนะนำให้ซื้อ อาหารแปรรูปนี่ครับ เครื่องพะโล้ครับ เครื่องพะโล้ เพราะ ซื้อพุทราจีนเรายังทำไม่ได้เพราะเรายังเลเวลคอกเพิ่งเลเวล2นะครับเลยเลเวลโรงงานแปรรูปเพิ่งเลเวล2เลเวล1จะทำสีขาวได้เลเวล2จะทำสีเขียวนะครับถ้าเลเวล3จะทำแบบสีม่วง หมูเหมือนกัน หมูถ้าเราอัปเกรดคอกเป็น เลเวลแรกนะครับยังไม่อัปเกรดจะมีหมูพื้นหลังสีขาว มาบอกก่อนพื้นหลังสีขาวคือหมูธรรมดา พื้นหลังสีเขียวจะแพงขึ้นมาคอกต้องเลเวล2พื้นหลังสีม่วง นะครับ คอกเราเนี่ยครับพวกหมูฟักทองผีเนี่ยคอกเราต้องเป็นเลเวล3นะครับส่วนสีม่วง กับสีทอง นะครับ สีม่วงเนี่ย ต้องเลเวล4ถ้าผมจำไม่ผิดนะทีนี้เรามาดู ระบบเติมเงิน วันนี้ ผมก็เล่นอีก ID หนึ่งแล้วผมก็เติมไปนะครับถือว่าเพชรแพงมากเพชรแพงมากนะครับ เม็ดละ2 บาท แพงมาก เม็ดละ2 บาทเลย นะครับ ถ้าเพื่อนเราไม่มึนเกินไปมาขโมยหมูเราก็ยังไม่ต้องเติมครับ ค่อยๆเล่น นะครับ แต่ ทีนี้เราก็จะมารออะไรล่ะ จะผสมพันธุ์หมูใช่ไหมเราก็ต้องไปที่ร้านค้า ซื้อไอเทมครับไปซื้อน้ำยาพะโล้ ที่จริงผมต้องซื้อ2 อัน ผมอยากได้2 อันผมขายหมูดีไหม หมูผมเมื่อกี้หมูเราก็แพงขึ้นนะครับมาดูนะมาดูหมู <coughs> ขอขายหมูตัวเมีย ตัวนี้แล้วกัน ได้ 14,000 ขายไปเลยครับเดี๋ยวเราขายไปเลยนะ ถามว่าทำไมต้องขายหมูตัวเมียหมูตัวเมียให้มีแค่ตัวเดียวพอครับมีตัวเดียวพอผสมพันธุ์ตัวเดียวผสมแล้วเร่งคลอดมาเราก็เอามาผสมใหม่ได้เพราะฉะนั้นเราเน้นหมูตัวผู้เพื่อเอาไว้ให้คนมาผสมพันธุ์โอเคนะครับร้านค้าครับไปซื้อหมูคืนครับครับ ขอเป็นหมู นี่ครับ หมูเม็กซิกันสไปซี่ชื่อ1ตัว โอเคก็ตามนี้ครับเดี๋ยวรอคอกเสร็จเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีแล้วกันนะครับ นะรอคอกเสร็จเดี๋ยวให้อาหารก่อน